โอ้โหนี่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  พุดเดิ้ลน่ารักเชียว นี่หนังสือ Groomer Connection มา สองพันยี่สิบ นะครับ นี่มีตัวไหนอีก ตัวนี้ นี่นี่นี่โอ้ยตัวนี้สวย ยอร์กเชียร์ ตัดซะสวยเชียว โอเค ให้ดูเท่านี้ก่อน เท่านี้ก่อน จริงๆยังมีอีกหลายตัวนะครับ นี่เป็นนิตยสารจากต่างประเทศเลยนะครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการครับทุกๆคนครับ วันนี้ผมแซมพนมกรนะครับ จะพาทุกๆคนนะครับกับเรียกว่าวันนี้ช่อง PetsPloy Channel ด้วยนะฮะจะพาทุกๆคนนะครับ มาที่ร้านต.เต๋ากรูมมิ่งนะครับ ร้านต.เต๋ากรูมมิ่งเนี่ยนะครับ อยู่ที่จังหวัดปทุมธานี แต่มันคาบเกี่ยวนนทบุรีกับปทุมธานีร้านนี้นะครับ เรียกว่าต้องดันด้นมาละ มันอยู่ในซอกในหลืบอะไรนะครับ แต่ว่าจะบอกว่าลูกค้านะครับของร้านนี้เนี่ยมีประมาณสัก แปดถึงสิบ ตัวต่อวันนะครับ แล้วต้องจองเท่านั้น อยู่ดีๆ คุณจะพาหมาคุณมานะครับ แล้วมาร้านนี้แล้วเข้ามาตัดไม่ได้นะครับ จะต้องรับจองเท่านั้น สุดยอดมากๆเลยนะครับ ร้านนี้นะครับแล้วเมื่อกี้เห็นฝีมือนะครับ เรียกว่าดังไปถึงต่างประเทศแหละ แล้วก็มีคนจากต่างจังหวัดบินมาเพื่อที่จะมาตัดที่นี่นู่นนี่นั่นอะไรนะครับ เรียกว่าฝีมือนี่สุดยอดมากๆเลยนะครับอ่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะได้คุยกับเจ้าของร้านนั่นก็คือพี่เต๋านั่นเองไปกันเลยครับ บรรยากาศมันมันเหมือนมันเหมือนมันเหมือนบ้านอ่ะมันไม่เหมือนร้านอะไรเท่าไหร่นะครับข้างหน้าก็จะมีตู้ปลาสวยๆต้อนรับแขกนี่มีเจ้าหมา เดี๋ยวคอยเดี๋ยวขอขอขอสวัสดีครับ พี่เต๋าครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่ะเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันข้างในดีกว่า
เลยครับ ได้เลยครับ
อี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 จิ๊กจิ๊กจิ๊ก
เชิญได้เลยครับ อันนี้จะเป็นพนักงานต้อนรับ
เฮ้ย พนักงานต้อนรับนะครับเอ๊ะอันนี้อันนี้เอ่อชิสุแล้วตัวนี้ชื่ออะไรชื่ออะไรฮะ
ใช่ ใช่ครับ ตัวนี้ชื่อน้องจื
ฮะ
น้องจืเลย
เจอ
ใช่ คนนี้จะชื่อตัวเปงอันนี้ชื่อตัวป่องใช่ชื่อ
อันนี้ชื่อว่าว่าตัวเป ง
นี่ตัวป่อง
ตัวป่องโอเค
ใช่จะเป็นพนักงานต้อนรับครับลูกค้าที่มาเนี่ยเขาก็จะ <laughs> เวลานั่งรอเนาะ
ต้อนรับ โอเค ฮะเออเล่าเล่าที่มาก่อนพี่มาเปิดร้านอะไรตรงนี้มันโอ้โหค่อนข้างที่จะคือมันก็ลึกลับซับซ้อนประมาณนึงอะแต่เห็นบอกว่าลูกค้าเนี่ยจะต้องจองเท่านั้นถูกไหม
ใช่ ใช่ครับ
แล้ววันหนึ่งเนี่ยรับเนี่ยแปดถึงสิบตัวจริงไหมครับ
จริงครับวันหนึ่งเนี่ยเราทำให้เต็มที่แล้วเนี่ยประมาณสิบตัว
โอเค
เพราะว่าเราจะตกทำงานเนี่ยตัวละหนึ่งชั่วโมงเวลาลูกค้ามาเพราะว่าร้านเราเนี่ยจะเน้นที่แบบว่าคือไม่ต้องรอนานมากเช่นมาปุ๊บเราได้ทำเลยเราทำเสร็จ
อืม อืม
น้องหมาไม่ต้องโดนขังจะไม่มีความเครียด
อื
ตรงนี้จะเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ร้านเราแตกต่างจากร้านอื่น
ม จุดขายตรงนี้
ด้วยครับ จริงๆแล้วอ่ะเราจะบอกลูกค้าไปว่าอ่าใช้เวลาไม่เกินสองชั่วโมง เราจะบอกเผื่อไปเพราะตรงนี้เราจะมีวิธีการอาบน้ำด้วยและแปรงขนใช่แล้วเราต้องเผื่อเวลาแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะอยู่ในสองชั่วโมงลูกค้าสามารถนั่งรอได้เลย
อ่า อ๋อ อ่า อ่าค่อยๆสบายนั่นเป็นเหตุผลว่าเนี่ยตรงนี้เป็น feel แบบเหมือนบ้าน
ใช่ครับ
จริงๆมันก็คือบ้านพี่ด้วยแหละ
ใช่ใช่เป็นบ้านเลยครับ
แล้วคือพี่รู้สึกว่าอยากทำงานแบบเหมือนอยู่บ้านแล้วก็ทำงานไปด้วยมีความสุขนู่นนี่นั่นเห็นไหมเห็นไหมอันนี้ก็จะมีผลิตภัณฑ์นะครับอันนี้คือทำเองถูกไหม
อืม ใช่ครับส่วนใหญ่เราจะทำเอง
อืมดูสินะมีกระเป๋ามีหมวกมีอะไรของน้องแมวน้องหมานู่นนี่นั่นใครถูกใจนั่งรอตรงนี้ก็
ใช่ ใช่
ซื้อได้
ใช่แหละครับ
ใช่ไหมครับแล้วบริการมีอะไรบ้างขออีกทีหนึ่ง
บริการนะครับอ่าตอเต่ากรูมมิ่งเนี่ยร้านเราให้บริการอาบน้ำตัดขนและสปาน้องหมาพันธุ์เล็กเท่านั้น
โอเคอันไหนเยอะสุดอะที่เป็นลูกค้า
โหที่ร้านเนี่ยจะมีสองพันเลยที่เยอะสุด
ครับ
จะมีชิสุกับพุดเดิ้ลแต่ถ้าเอาแบบเยอะที่เด่นๆจริงๆก็จะเป็นชิสุ
อืม อืม
ชิสุเนี่ยที่ร้านของเราเนี่ยลูกค้าที่มานะ feedback ส่วนใหญ่ที่บอกว่าเขาต้องมาตัดกับเราเท่านั้นแล้วจะได้ทรงที่น่ารัก
เหรอ
ถูกใจใช่ลูกค้าส่วนใหญ่จะบอกเลยว่าถ้าตัดชิสุเนี่ยต้องพี่เต๋าครับ
เขาบอกว่าชิสุต้องมาตัดที่พี่เต๋าเท่านั้นเนี่ย
หื ใช่ครับ
พี่ตัดเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยมันทรงเดียวกันหมดเลยไหม
มันจะมีทรงเป็นจุดขายก่อน
เออ
ทรงที่เป็นจุดขายของร้านเลยนะก็คือหน้ากลม ทรงหน้ากลม
อ่าฮะ
หน้ากลมเนี่ยจะเป็นทรงที่ เขาเรียกว่าสะอาดแล้วเป็นแฟชั่นและดูแลง่าย
อ๋อ
ดูแลง่ายด้วยจุดสำคัญคือเราไม่ต้องดูแลหนักมากเพราะชิสุเนี่ยถ้าถ้าเป็น
อืมอืม
standard ของเขาคือการไว้ขนยาว
อ่าฮะ
ซึ่งประเทศไทยเนาะพี่แซมก็น่าจะเข้าใจใช่เขาก็จะหาอะไรที่เป็นแฟชั่นแล้วก็ยังน่ารักอยู่
มันร้อน ใช่ ไม่ได้ว่าเอ้ยเอาสวยอย่างเดียว
ใช่
เพราะว่าเราต้องคิดว่าเฮ้ยมันต้องเหมาะกับบ้านเราก่อนแล้วสุขภาพหมาต้องดีด้วย
อืม ใช่
สวยด้วย
มันจะต้องดูหลาย ๆ อย่างอย่างเช่นว่าเจ้าของต้องการแบบไหนโจทย์ที่เขาให้มา
ครับ
ดูความเป็นไปได้ของน้องหมาที่มา
อืม
ขนโครงสร้าง
อืม
รายละเอียดต่าง ๆ มันค่อนข้างเยอะตรงนี้ต้องใช้ประสบการณ์เอาความเป็นไปได้สิ่งที่ลูกค้าต้องการเอามาตีในหัวเราแล้ว
เยอะ อืม
สร้างภาพออกมาแล้วเราก็ต้องบอกลูกค้าก่อนว่า
เออ
น้องจะออกมาประมาณนี้นะผมจะเอาตรงนี้ออกเยอะตรงนี้ออกน้อยนะครับอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าชอบประมาณไหนแล้วเราถึงจะตอบโจทย์เขาได้
อ่า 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 กี้ผมก็เปิดรายการเนี่ยผมก็ ดูนิตยสาร
อ๋อ
ชื่ออะไร Connection Mars ใช่ไหม
ใช่ครับของฝรั่งเศสใช่
สักอย่าง Groom Groomer
ใช่
Connection Mars ปี สองพันยี่สิบ เมื่อสองปีที่แล้ว
ใช่ครับ
ทำไมดังไกลไปถึงนู่นอ่ะ
โอ้โหต้องต้องตรงเนี้ยต้องบอกว่าตัวผมเนี่ยเป็นคนที่จะว่าบ้าก็ได้นะ
ยังไงอ่ะ
ผมเนี่ยเป็นคนที่ทำงานเนี่ยงานทุกชิ้นที่ผมทำที่ร้านเนี่ย
ครับ
ผมชอบโพสต์โพสต์ลงเพจโพสต์ทุกวัน
อ๋อเพจชื่ออะไร
โพสต์ทุกวัน อ่าตอเต่ากูมิ่งอาบน้ำตัดขนนนทบุรีปทุมธานี
โอเคอาต่อ
ครับตรงเนี้ยผมจะโพสต์ทุกวันแล้วนั่นเพราะนั้นเวลาที่เราอยากจะพัฒนาตัวเอง
อืม
เราก็ต้องหากลุ่มที่เป็น groomer นานาชาติ ตรงนี้ครับเราก็สามารถเอาผลงานของเราไปโพสต์แล้วดูว่า
อืม
ต่างๆชาติเขาคอมเมนต์กับเรามาว่าไง ตรงนี้ครับมันจะเอามาเป็นกำลังใจกับ จุดบกพร่องที่เขาติมาเราเอามาพัฒนาได้
อื
มันเป็นการพัฒนาต่อๆไป
มเช็ค feedback
ใช่แล้วครับ
แล้วมันไปถึงนิตยสารเขาไงเขาติดต่อมา
ต้องบอกว่าเราโชคดีอย่างหนึ่งคือเขาตอนนั้นนะครับผมตัดชเนาเซอร์ ซึ่งชเนาเซอร์ตัวนี้มีความโดดเด่นที่หู หูชเนาเซอร์ปกติจะไม่ตั้ง แต่ตัวนี้ตั้ง แล้วผม
อ่าฮะ
จินตนาการให้เขาเป็นหูเหมือนมิกกี้เมาส์และหน้ากลม แล้วมันมีความแปลกและแตกต่างครับ
อ๋อ
มันเป็นการ create ออกไปแล้วเขาว้าว
อ๋อ
เขาเลยติดต่อ โอ้โหเขาก็ติดต่อมาตรงผมก็ดีใจนะ เพราะว่าครั้งแรกที่ได้ลงเนี่ย คือเราต้องบอกก่อนว่าเราเป็นช่างคนไทยนะครับ ซึ่งแบบว่าเราก็เป็นแค่คนนะแต่ทีนี้เรามีไอดอลที่เป็นต่างชาติ
อืม
แล้วบังเอิญว่าในนิตยสารที่ลงเนี่ยมี groomer ที่เก่งๆ แล้วเป็นไอดอลของเราลงด้วย เราได้ลงกับเขาได้ลงกับไอดอลของเรามันเป็นแบบ
อ๋อเหรอ โอ้ย
มันดีใจอ่ะมันมีไฟขึ้นมาเลยต่อจากนั้น
อ่า โอ้โหนี่คือแบบไปคือเราไม่คิดไม่ฝันแหละใช่ไหมว่าเราจะเพราะว่าเขาอะคือไอดอลเรา
ใช่ อืมอืมใช่ครับ ใช่
แต่ปรากฏว่าเฮ้ยมันไปลงนิตยสารเดียวกับเขาเลยซึ่งว่านิตยสารเอ่ออันนี้เนี่ยมันก็คือไปทั่วโลกแหละว่าง่าย
อ่า ใช่ ใช่ครับ มันเป็นนิตยสารออนไลน์ ร้านเราเนี่ยจะเป็นร้านที่ลูกค้าเนี่ยเขาจะคุยกันต่อๆกันไป ส่วนหนึ่งเลยที่ร้านเรามีลูกค้าเยอะเพราะว่าเขาบอกต่อ ผมก็ต้องบอกเลยว่า <laughs> ต้องขอโทษด้วยครับที่ร้านไม่ได้รับ walk in ครับ เพราะว่า ตรงนี้เราจะมีลูกค้าที่เขามารออยู่แล้ว เราไม่สามารถข้ามคิวหรือว่าทับคิวได้
อืม แล้วไม่มีทางแบบขยายขยายนู่นนี่ไม่เอาละทำแค่นี้ฉัน
อ่าจริงๆแล้วเราก็ขยายเรื่อยๆ
happy แล้ว
แต่เราเน้นไปที่การขยายบริการมากกว่า
อ่า
บริการของเราเราจะมีข้อแตกต่างอีก
อะยังไงยังไง
ข้อแตกต่างของเราเนี่ยนอกจากที่เราจะ create งานดึงความน่ารักของน้องหมามาแล้วเนี่ยเรายังมี
ครับ
ทุกๆเดือนเนี่ยเราจะมี ของพิเศษแจกลูกค้าทุกคนที่มา
เหรอ
เช่นว่าเอี้ยม ผ้าผูกคอของเล็กน้อยที่เรามาตกแต่งเพื่อถ่ายรูปให้ลูกค้าเลยนะครับ
อ๋อ อ่าว่ากันแล้วมาดูตรงนี้มันจะเล็กไปขอเข้าไปข้างในหน่อยเดี๋ยวให้พี่เต๋า
ได้เลยครับเชิญครับ
อ่าทีนี้ อ่าถามเพิ่มเติมนิดนึง สมมติว่าพี่ตัดเสร็จแล้ว
ครับ
แล้วลูกค้าเนี่ยเขาต้องไปดูแลต่ออะไรไหม
อ๋อ
อ่า
ต้องบอกว่า ร้านเราเนี่ยมันจะจบที่ร้านเลย เราจะเป็นการตัดขนที่ว่าอยู่ที่ร้านเนี่ยน้องเป็นอย่างนี้กลับไปก็เป็นอย่างนี้ไม่ไม่ไม่ต้องดูแลอะไรต่อแล้ว
ครับ อืม
ไม่ต้องไปล้างออกไม่ต้องทำอะไร
อืม
เพราะว่าร้านเราเนี่ยจะไม่ใช้สเปรย์ไม่ใช้สีหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ลูกค้าจะต้องไปล้างออกหรือต้องไปดูแลเพิ่มกลับกันที่ว่าเวลาที่เราเข้ามาใช้บริการแล้วเนี่ยครับกลับไปจะดูแลง่ายขึ้นด้วย
อืม อืม อืม
เพราะว่าเราได้ทำการเตรียมขนที่ไว้สำหรับ
อืม
<laughs> หนึ่งเดือนนะ
คือพูดง่ายหนึ่งเดือน
หนึ่งครั้ง
มาที่นี่ตัดฟับกลับไปไม่ต้องทำอะไรเลยอีกหนึ่งเดือนมาเจอกันอีกทีหนึ่งปั้งอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยตัวนี้นี่น้องแป้งน่าจะใกล้เสร็จแล้ว
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ให้พี่แต๋วโชว์ตรงนี้เลยเดี๋ยวผมนั่งดู
โอ้โชว์ได้เลยนะใช่ไหมนะครับน้องแป้งเนี่ยก็จะเป็นพันธุ์ชิสุซึ่งมันเป็นสายพันธุ์ที่เราถนัดอยู่แล้ว
ตัด อืม
นะครับเราก็จะดู เรื่องของดวงตา ว่าเรียบร้อยหรือยังมีขนที่จะต้องจิ้มตาเขาไหม
อืม อืม
การจับเนี่ยฮะการบังคับอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นการบีบคอน้องหมานะครับเป็นการควบคุมเพื่อเวลาที่เขาดิ้นหรืออะไรเงี้ยเราจะได้เอากรรไกรหลบทันมันเป็นการ
อืม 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 อืม
save
อืม เอ๊ะแล้วแบบ สุขภาพของหมาเนี่ยกับการตัดขนเนี่ยมันมีจุดอย่างเช่นอ่าโอเคตรงนี้ถ้าตัดสั้นเวลาทานน้ำทานอาหารไม่เลอะ
อืม
ถูกไหมฮะตรงเท้าตรงนี้อยากให้พี่เต๋าเนี่ยอธิบายหน่อยว่าโอเคความสัมพันธ์กันระหว่าง ทรงที่มาตัดเนี่ยที่มันสวยแล้วเนี่ย
อืม
มันดีต่อสุขภาพหมายังไง
อ๋อครับหลักๆแล้วเนี่ยลูกค้าที่จะโฟกัสหรือแม้กระทั่งเราที่โฟกัสนะครับสิ่งหนึ่งก็คือว่า
ครับ
เรื่องบริเวณดวงตา
อืม
ดวงตาน้องหมาเนี่ยจะต้องไม่มีขนทิ่มเข้าไปเพราะว่าบางทีถ้าไปทิ่มเข้าหรืออะไรเงี้ยเขาจะมองไม่ค่อยชัดและอย่างมันทิ่มไปแล้วน้ำตาจะไหลเรื่องของบริเวณปากนะครับ
อืม อืม
แล้วก็ปากเนี่ยสำคัญเลยคือเรื่องของการอาหารการกินน้องหมาบางตัวกินอาหารนิ่ม
อืม อืม
นะมันก็จะเลอะง่ายเราก็ต้องเน้นคางสั้นๆให้ดูเด็กแล้วก็ตามอุ้งเท้า
อืม
อุ้งเท้าเนี่ย ไถไปเนี่ยข้อดีก็คือว่าจะช่วยเรื่องของความร้อนด้วยเป็นการระบายความร้อนของน้องหมาเท้าหมานะครับแล้วก็เรื่องของการที่มีขนใต้เท้าการโดดขึ้นลงโซฟาหรือการวิ่งต่างๆมันทำให้กระดูกของน้องหมาเสียได้ครับ
อื ม เอาละมาตรงนี้ นะครับเพื่อให้พี่เต๋าฝากถึงแฟนๆนะครับช่อง PetsPloy Channel
อ่าต.เต๋ากรูมมิ่งนะครับอาบน้ำตัดขนสปานะครับเฉพาะน้องหมาพันธุ์เล็กถ้าสมมุติว่า มี ผู้ชมอยากได้ทรงที่เป็นเหมือนทางร้านหรือเข้ามาดูที่เพจก่อนก็ได้นะครับว่าชอบแนวไหนอย่างเงี้ยครับเราก็จะรับ
อืม
ตัดตามแบบหรือ
อืม
มาใช้บริการกันได้นะครับ
อืม
ก็คืออย่างน้อยๆเนี่ยต้องจองคิวล่วงหน้าหนึ่งวันนะครับถ้าเป็นวันหยุดหรือวัน
อ่า
พิเศษอะไรอย่างเงี้ยก็จองล่วงหน้าเยอะๆหน่อยก็ได้ครับสามวันห้าวันหรืออาทิตย์หนึ่งได้เลยครับ
อ่า เอาละเรียบร้อยครบถ้วนก่อนจากกันวันนี้ นะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับกดกระดิ่งนะครับนะครับในช่อง PetsPloy Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณมากเลยขอบคุณพี่เต๋านะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครั
ขอบคุณขอบคุณนะครับบ๊ายบาย
บ